สวัสดีค่ะ รับชมข่าวในพระราชสำนักทางสถานีวิทยุโทรทัศน์แห่งประเทศไทย ประจำวันอาทิตย์ที่ สิบสาม ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี ทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจ เนื่องในวันนวมินทรมหาราช พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด วันนี้เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสองนาที พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี เสด็จพระราชดำเนินไปทรงวางพวงมาลาถวายราชสักการะ พระบรมราชานุสาวรีย์พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร ณ อุทยานเฉลิมพระเกียรติ พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร เขตดุสิตกรุงเทพมหานคร ในโอกาสนี้สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณวรีนารีรัตนราชกัญญา โดยเสด็จในการนี้ด้วย เมื่อเสด็จพระราชดำเนินถึง พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงวางพวงมาลาส่วนพระองค์ ทรงจุดธูปเทียนเครื่องราชสักการะทองทิศ และทรงจุดธูปเทียนเครื่องทองน้อย ทรงกราบ สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี ทรงวางพวงมาลาของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง และพวงมาลาส่วนพระองค์ ทรงจุดธูปเทียนเครื่องราชสักการะทองทิศ และทรงจุดธูปเทียนเครื่องทองน้อย ทรงกราบ และสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณวรีนารีรัตนราชกัญญา ทรงวางพวงมาลาส่วนพระองค์ ทรงจุดธูปเทียนเครื่องทองน้อย ทรงกราบ จากนั้นประทับรถยนต์พระที่นั่ง เสด็จพระราชดำเนินไปในการพระราชพิธีทรงบำเพ็ญพระราชกุศล วันนวมินทรมหาราช พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ พระที่นั่งอมรินทรวินิจฉัย พระบรมมหาราชวัง โดยมีประชาชนจำนวนมากไปเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาท ต่างพร้อมใจกันเปล่งเสียง ทรงพระเจริญ ขณะรถยนต์พระที่นั่งเคลื่อนผ่าน เวลา สิบเจ็ดนาฬิกายี่สิบเก้านาที พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี เสด็จพระราชดำเนินไปในการพระราชพิธีทรงบำเพ็ญพระราชกุศล วันนวมินทรมหาราช พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ พระที่นั่งอมรินทรวินิจฉัย พระบรมมหาราชวัง ในโอกาสนี้สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี และสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณวรีนารีรัตนราชกัญญา โดยเสด็จในการนี้ด้วย เมื่อเสด็จพระราชดำเนินถึงพระที่นั่งอมรินทรวินิจฉัย พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงจุดธูปเทียนเครื่องนมัสการพานทองสองชั้น บูชาพระพุทธปฏิมาชัยวัฒน์รัชกาลที่เก้า พระพุทธมหาราชฉอปริวัติ พระพุทธรูปประจำพระชนมวารของพระบรมอัฐิ พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร และพระบาทสมเด็จพระปรเมนทรมหาอานันทมหิดล พระอัฐมรามาธิบดินทร์ พระพุทธรูปประจำพระชนมวารของพระอัฐิสมเด็จพระมหิตลาธิเบศรอดุลยเดชวิกรมพระบรมราชชนก สมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนีและสมเด็จพระเจ้าพี่นางเธอเจ้าฟ้ากัลยาณิวัฒนากรมหลวงนราธิวาสราชนครินทร์ซึ่งประดิษฐานในพระที่นั่งบุษบกมาลาทรงกราบ ทรงจุดธูปเทียนเครื่องราชสักการะทองลงยาราชาวดีและทรงจุดธูปเทียนเครื่องทองน้อยกราบถวายบังคมพระบรมอัฐิพระบาทสมเด็จพระบรมชนากาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรและพระบาทสมเด็จพระปรเมนทรมหาอานันทมหิดลพระอัฐมรามาธิบดินทร์ พระอัฐิสมเด็จพระมหิตลาธิเบศรอดุลยเดชวิกรมพระบรมราชชนก สมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนีและสมเด็จพระเจ้าพี่นางเธอเจ้าฟ้ากัลยาณิวัฒนากรมหลวงนราธิวาสราชนครินทร์ซึ่งประดิษฐานที่พระแท่นพระนพพระประดลมหาเศวตฉัตรทรงกราบ สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงจุดธูปเทียนเครื่องราชสักการะทองโรงยารองและทรงจุดธูปเทียนเครื่องทองน้อยทรงกราบ เมื่อพระสงฆ์แปดสิบเก้ารูปสวดพระพุทธมนต์จบแล้วพระธรรมวชิระปัญญาจารย์ผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดพระเชตุพนวิมลมังคลารามขึ้นนั่งบนธรรมาสน์ ในการนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงจุดเทียนดูหนังสือเทศพระราชทานแก่เจ้าพนักงานพระราชพิธีเชิญไปปักที่จงกลธรรมาสน์ จากนั้นพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงจุดธูปเทียนเครื่องทรงธรรม ต่อจากนั้นพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงจุดธูปเทียนเครื่องทองน้อยที่หน้าพระแท่นพระนพประดลมหาเศวตฉัตรสำหรับพระบรมอัฐิและพระอัฐิทรงธรรมทรงศีล พระธรรมวชิระปัญญาจารย์ถวายศีลและถวายพระธรรมเทศนาเรื่อง นายกะคุณกถาหรือคุณธรรมของผู้นำ จบแล้วพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงประเคนจตุปัจจัยไทยธรรมบูชากัณฑ์เทศ ต่อจากนั้นทรงทอดผ้าไตรสิบแปดไตรพระสงฆ์ที่สวดพระพุทธมนต์และถวายพระธรรมเทศนาสดับประกรณ์พระบรมอัฐิและพระอัฐิ จากนั้นพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงหลังทักษิโณทก พระสงฆ์ถวายอนุโมทนาถวายอดิเรกถวายพระพรลา พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงทอดผ้าไตรอีกเที่ยวละสิบแปดรูปพระสงฆ์สดับประกรณ์ทรงปฏิบัติเช่นนี้จนครบสี่เที่ยว จากนั้นทรงกราบพระพุทธปฏิมาชัยวัฒน์รัชกาลที่เก้าพระพุทธมหาราชชปริวัติพระพุทธรูปประจำพระชนมวารของพระบรมอัฐิพระบาทสมเด็จพระบรมชนากาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรและพระบาทสมเด็จพระปรเมนทรมหาอนันทมหิดลพระอัฐมรามาธิบดินทร์ พระพุทธรูปประจำพระชนมวารของพระอัฐิสมเด็จพระมหิตลาธิเบศรอดุลยเดชวิกรมพระบรมราชชนก สมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนีและสมเด็จพระเจ้าพี่นางเธอเจ้าฟ้ากัลยาณิวัฒนากรมหลวงนราธิวาสราชนครินทร์ที่หน้าพระที่นั่งบุษบกมาลาเสร็จแล้วพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงกราบถวายบังคมพระบรมอัฐิพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรและพระบาทสมเด็จพระปรเมนทรมหาอานันทมหิดลพระอัฐมรามาธิบดินทร์ พระอัฐิสมเด็จพระมหิตลาธิเบศรอดุลยเดชวิกรมพระบรมราชชนก สมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนีและสมเด็จพระเจ้าพี่นางเธอเจ้าฟ้ากัลยาณิวัฒนากรมหลวงนราธิวาสราชนครินทร์ที่หน้าพระแท่นพระนพพระประดลมหาเศวตฉัตร พระบาทสมเด็จพระบรมชนากาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรพระมหากษัตริย์รัชกาลที่เก้านับแต่เสด็จขึ้นครองราชย์เมื่อวันที่ เก้า มิถุนายน สองพันสี่ร้อยแปดสิบเก้า ทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจเพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตของราษฎรให้มีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น โดยทรงก่อตั้งโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริเพื่อแก้ไขปัญหาด้านต่างๆแก่ราษฎรในรัชสมัยของรัชกาลที่เก้ามีโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริกว่า สี่พัน โครงการทั่วประเทศ และพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงสืบสานรักษาและต่อยอดเพื่อให้เกิดประโยชน์สูงสุดแก่ราษฎร สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงร่วมงานกาล่าดินเนอร์ Islamic Fashion Festival Bangkok สองพันยี่สิบสี่ เป็นการส่วนพระองค์ วันนี้เวลา ยี่สิบนาฬิกาสิบสามนาทีสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเสด็จพระราชดำเนินไปยังโรงแรมแมนดารินโอเรียนทัลกรุงเทพเขตบางรักกรุงเทพมหานคร โดยมีตุนกูอาซิซะอามีนะไมมูนะอิสกันดารียะพระชายาในสุลต่านแห่งรัฐปาหังมาเลเซียและดาโตะเซรีราจาเรซาซะผู้ก่อตั้งและประธานองค์กร Islamic Fashion Festival หรือ ไอ เอฟ เอฟ เฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทรับเสด็จ จากนั้นเสด็จพระราชดำเนินไปยังห้อง Royal Ballroom ชั้นสองทรงร่วมงานกาล่าดินเนอร์ Islamic Fashion Festival Bangkok สองพันยี่สิบสี่ หรืองานเทศกาลแฟชั่นอิสลามตามคำกราบบังคมทูลเชิญของพระชายาในสุลต่านแห่งรัฐปาหังมาเลเซียจัดโดยองค์กร Islamic Fashion Festival หรือ ไอ เอฟ เอฟ ซึ่งดาโตะเซรีราจาเรซาซะศิลปินชาวมาเลเซียผู้ก่อตั้งองค์กร ไอ เอฟ เอฟ มีความคิดริเริ่มในการใช้วัฒนธรรมเป็นตัวขับเคลื่อนผ่านกิจกรรมเทศกาลแฟชั่นอิสลามเพื่อจุดประกายความสนใจและความตระหนักรู้นำไปสู่การเรียนรู้เกี่ยวกับศาสนาอิสลามเพิ่มเติมและทลายความเชื่อผิดๆที่ล้าสมัย รวมทั้งเป็นช่องทางสำหรับการแลกเปลี่ยนความคิดผ่านผู้เข้าร่วมหลากหลายศาสนาและหลากหลายวัฒนธรรม ตลอดจนส่งเสริมให้นักออกแบบได้ตีความและแสดงออกถึงหลักการและค่านิยมอิสลามอย่างสร้างสรรค์ ภายในงานมีการแสดงผลงานการออกแบบเครื่องแต่งกายและเครื่องประดับของศิลปินชาวมาเลเซีย อินโดนีเซีย สิงคโปร์และไทย อาทิ เครื่องแต่งกายพื้นเมืองที่ขุนนางมาเลเซียในสมัยก่อนสวมใส่ในงานพิธีการ ผลงานการออกแบบที่ได้รับแรงบันดาลใจจากลูกปัดหลากหลายชนิด และผ้าทอจากฝีมือของนักโทษในเรือนจำรัฐปาหัง ผลงานการออกแบบที่ได้รับแรงบันดาลใจจากเครื่องแต่งกายของพระราชินีจากทั่วโลก ผลงานการออกแบบที่ใช้ผ้าทอลวดลายบาหลี ซึ่งได้รับแรงบันดาลใจจากอาณาจักรโบราณศรีวิชัย และมัสปาหิต และผลงานการออกแบบชุดเจ้าสาวที่ได้รับแรงบันดาลใจจากทะเลทราย งาน Islamic Fashion Festival จัดขึ้นเป็นครั้งแรกณกรุงกัวลาลัมเปอร์ประเทศมาเลเซียเมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า โดยจัดต่อเนื่องและขยายไปสู่ระดับนานาชาติ นำเสนอผลงานของนักออกแบบและแบรนด์ต่างๆมากกว่า สองร้อยห้าสิบ ราย ซึ่งมีภูมิหลังทางวัฒนธรรมที่หลากหลาย โดยได้รับการสนับสนุนจากพระราชวงศ์ ผู้นำ นักการเมือง นักการทูต นักแสดง ภาคเอกชน และภาคประชาสังคม ซึ่งนอกจากเป็นการเผยแพร่วัฒนธรรมอิสลามแล้ว ยังได้สร้างประโยชน์ให้กับองค์กรการกุศลที่เกี่ยวกับเด็ก เด็กกำพร้า เด็กไร้บ้าน และผู้ป่วยโรคต่างๆ โอกาสนี้สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี ทรงขับร้องเพลง You've Got a Friend ร่วมกับพระราชวงศ์จากรัฐต่างๆของมาเลเซีย และบุคคลสำคัญชาวมาเลเซีย ทั้งนี้ประเทศไทยได้สถาปนาความสัมพันธ์ทางการทูตกับประเทศมาเลเซีย เมื่อวันที่ สามสิบเอ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อย โดยในระดับพระราชวงศ์นั้น พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร และสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง เสด็จพระราชดำเนินเยือนประเทศมาเลเซียอย่างเป็นทางการเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้า